ค่อยไปทีละข้อ ทีนี้ ผมอาจจะไม่ได้ฟังละเอียดนะ แต่ว่าดูคร่าวๆมีคนบอกว่าคุณสิริกัญญาไปพูดกับไทยรัฐ เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ยอมรับว่าเนี่ยยังต้องไปดู wording ชัดๆว่า มีดีลเรื่องจะค้ำให้เป็นรัฐบาล4 เดือนประมาณนั้น เท็จจริงประการใดเนี่ย ไม่รู้ล่ะแต่ MOA แต่ ถ้าเรามาคิดแบบโครงสร้างเป้าหมาย เอาคุณหมายออกไป มันจะเป็นประเด็นที่ต้องคิดกันว่า ใช่นะ ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เป้าหมายคราวนี้ของพรรคประชาชนจริงๆคือรัฐธรรมนูญนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ไอ้4 เดือนเนี่ยก็เป็นเวลาที่จะให้กระบวนการเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดช่องให้มีสสรเนี่ยมันเกิดขึ้นให้เสร็จ คือ4 เดือน
ค่ะ
แล้วจะได้สามารถทำประชามติ ในวันเดียวกับวันเลือกตั้ง ที่พูดนี่ไม่ได้พูดเองคุณเท้งแหละเป็นคนพูดว่าทำไมถึง4 เดือน 4 เดือนเป็นเวลาพอดีเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดประตูไปสู่ การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วจะได้เอาไปถามประชาชนด้วยประชามติในวันเลือกตั้งถูกไหม คิดง่ายๆเลย ถ้าเป้าหมายอันดับหนึ่งคือตรงนี้4 เดือนเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาถูกไหม พรรคประชาชนย่อม มีเป้าหมายหลักคือรัฐธรรมนูญ ก็ต้องให้รัฐบาลอยู่4 เดือน
อืม
อยู่ไปเป็นมีอันเป็นไปก่อน4 เดือนไม่ได้รัฐธรรมนูญจะไม่ผ่าน
ค่ะ
มันจะไม่เสร็จ
ค่ะ
มันก็คืออัตโนมัติอ่ะ
ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับที่อาจารย์สุริพันธ์นกสวนสวัสดี ท่านเขียนเอาไว้อยู่ข้อหนึ่งเนี่ยน้องไบรท์ มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่อาจารย์บอกเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ นี่
ข้อนี้ หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ เอ๊ะไม่ใช่พี่จำผิดเหรอ นี่ไง
นี่ตรงนี้ต้องเป็นหัว ตรงที่บอกการเมืองไทยพลิกผันรวดเร็วเนี่ยค่ะ
นี่ไง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ชัด
มีหน้าถัดไปป่ะคะ
หมดแล้ว คือ อธิบายง่ายๆก็คือ คุณธนาธรบอก ไม่เคยมีโอกาสครั้งไหนที่ดีขนาดนี้ที่พรรคประชาชนจะมีอำนาจต่อรองมากขนาดนี้เพื่อจะคลิกเดียว
ค่ะ
แก้ไขรัฐธรรมนูญได้
ค่ะ
ไขกุญแจแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น หัวใจของดีลนี้หรือ MOA คือแก้รัฐธรรมนูญนะ ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อจะไปทำประชามติ มันต้องเปิดประตูก่อนเพื่อจะทำประชามติครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองในวันเลือกตั้งถูกไหม
ค่ะ
ทำไปพร้อมกันอ่ะ ถามข้อที่หนึ่งคำถาม คนเห็นด้วยกับการยกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ คำถามข้อที่สอง คนเห็นด้วยกับเนื้อหาและวิธีการยกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามที่มีร่างนี้แล้วหรือไม่ ร่างมันเลยต้องผ่านก่อนไง มันจะไม่มีทางที่พรรคประชาชนจะยอมให้ยุบสภาก่อน หรือมีอันเป็นไปก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขจะผ่าน
อืม
คำถามก็คือว่า ถ้าเกิดกรณี เห็นอะไรที่ผิดปกติมากๆเลย กระทั่งต้องไม่ไว้วางใจที่พรรคประชาชนบอกมีอาวุธ คือไอ้4 เดือนตอนนี้ไม่มีใครสงสัยแล้วนะ ทุกคนเห็นตรงกันว่าคุณอนุทินยุบสภาแน่
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันจะเหลือแต่ว่าทำอะไรที่ทำให้พรรคประชาชนซึ่งยกโหวตยกออกเสียงโหวตให้เป็นนายกเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เห็นว่า ไม่สามารถให้บริหารประเทศต่อไปได้ เช่น เข้าไปแทรกแซงคดี หรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกไหม ถ้าทำอย่างนั้นแปลว่าพรรคประชาชนจะใช้อาวุธก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปัญหาก็คือมันจะมีจริงไหม ก็ในเมื่อเป้าหมายหลักมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญ
อืม
เป้าหมายหลักอยู่ที่รัฐธรรมนูญ
ดังนั้นก็ โอพี่ยุกำลังจะบอกว่าโอกาสที่จะทำให้รัฐบาลเป็นไปก่อนที่จะไปสู่เป้าหมายอันนั้นมันก็อาจจะน้อยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เพราะเป้าหมายหลักเขาอยู่ที่รัฐธรรมนูญ
ดังนั้นเขาต้องพยายามเดินหน้าไปสู่เป้าหมายอันเนี้ย
มันก็เหมือนกับอุ้มอ่ะ
เพื่อให้ไปให้ถึงเป้าหมายนี้
ใช่
ค่ะ
เอาเวลาสภาก็ต้องเป็นองค์ประชุมให้อย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีทางเลือกไง
ค่ะ
ข้อยากข้อต่อไปคืออะไร ถ้าเกิดหลังแถลงนโยบายรับหน้าที่สมบูรณ์ พรรคเพื่อไทยยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาชนจะทำยังไง
อืมเพราะว่ามันยื่นได้ครั้งเดียว
นี่แหละ ยื่นได้ครั้งเดียว
ค่ะ
ยังไม่สำคัญเท่ากับว่า พรรคประชาชน จะยกมือให้เหรอ
อืม
ถ้ายกมือให้ มันจะติดตลอดชาติเลยนะ เพราะสิ่งที่อภิปรายเนี่ย ในสายของแดงกับส้มเดิมเนี่ยก็จะเห็น ถูกไหม ยกมือให้เนี่ย และข้อที่สอง พรรคแดงก็จะบอกว่า คุณคุมเขาไม่ได้อีกแล้ว เพราะคุณไม่มีเครื่องมือแล้ว
อืม
อันนี้คือข้อสอง
ค่ะ
ยากมากเลยนะโจทย์ข้อนี้ของพรรคส้มเนี่ย
อืม
เอาเป็นว่าเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลทั้งคณะ คือไอ้เฉพาะโหวตให้เป็นนายกนี่ทุกวันนี้ ยังโดนอยู่เลยเนี่ย และถ้าวันไหนที่เขาอภิปรายกันขึ้นมาแล้ววันนั้นไปยกมือให้อีกเนี่ย
อืม
ฮะ ยกตัวอย่างบางเรื่อง เขากระโดงผมเนี่ยเป็นคนบอกว่า ค่ามันเท่ากันจริงๆแล้ว หมายถึงปลายทาง กรมที่ดินเกิดจะยกเลิกโฉนดที่ดิน995แปลงที่เขากระโดง เขาก็ต้องไปฟ้อง สุดท้ายศาลจะเป็นผู้ตัดสินถูกไหม
ค่ะ
ล่าสุดเขาจะฟ้องไปรายแปลงก็คือให้การรถไฟฟ้องไปรายแปลง โดยรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีคมนาคมบอก ให้การรถไฟ ไปฟ้องเจ้าของที่ดินเป็นรายแปลง990กว่าแปลงเลย นี่ จริงๆมันก็คือวิธีการของกฎหมายเนี่ย อันนี้ก็นำไปสู่ศาลต้องเป็นผู้ตัดสินในขั้นสุดท้ายในที่สุดแต่ละแปลง
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่วิธีการเนี่ยมันต่าง แต่เรานึกถึงสังคมที่มองเรื่องนี้เข้าไป ก็จะนึกภาพออก แล้วพรรคประชาชน เกิดไปยกมือให้
อืม
เอาเป็นว่า ในส่วนของพรรคเพื่อไทยแค่อภิปรายว่าที่ดินนี้ มี พระราชทานมอบมาให้ กับการรถไฟเพื่อไปใช้ดำเนินการในกิจการรถไฟ ถึงเวลาเนี่ย มันจะต้องเอาคืนมาก่อนส่วนถ้าประชาชนติดใจก็ไปร้องเอา ถูกไหม
ค่ะ
ไปฟ้องเอาเนี่ย กับกรณีที่พรรค ภูมิใจไทยเลือกใช้วิธีว่าการรถไฟไปค่อยๆไล่ฟ้องไม่ต้องค่อยๆก็ได้ฟ้องไปทีเดียว คดีมันจะไปจบเมื่อไหร่ สามศาลแต่ละแปลงอ่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ละแปลงนะ
อืมมีตั้งกี่แปลงค่ะ
สุดท้ายเนี่ย เอานึกภาพดูก็แล้วกัน อย่าไปคิดก่อนเอา ไม่ต้องคิดเหรอ ฮะ เอาคุณหมายไม่ได้พูดผมก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าไปฟังดีๆแต่ผมก็บอกว่า มันเหมือนอัตโนมัติอ่ะ ถ้าเป้าหมายสูงสุดของพรรคประชาชนเขาก็คือแก้รัฐธรรมนูญไง
อืมค่ะ
ถ้าดูจากผู้นำจิตวิญญาณอ่ะถูกไหมน้อง
ค่ะ
ไอ้ยุบสภาคือองค์ประกอบ
ค่ะ
ทำไมต้อง4 เดือนก็เพราะ4 เดือนก็เพราะจะแก้รัฐธรรมนูญไง เพื่อจะเปิดทางก่อนที่จะไปประชามติถูกไหม ไม่ได้กำลังเสียมใช่ไหมกำลังเสียมฮะ การเมืองจะให้เขาสูเอียกันเงียบๆนิ่มๆและเราก็ตาปริบๆเหรอ
อืม
มันก็ต้องแสดงความเห็นไง เพื่อจะตรวจสอบและเขาทำหน้าที่ของเขาไป
คุณผู้ชมบอกว่าก็ส้มเขาบอกเขาไม่ยกนี่
ไม่ยกอะไร
ไม่ยกมือให้อะยากตรงไหนคุณผู้ชมถาม
ไม่ยกมืออะไร
หมายถึงพรรคประชาชนไม่ยกมือให้ทางคุณอนุทินไม่ได้อุ้มแบบนั้นนะคะ
เอ้า ก็พี่กำลังสงสัยไงผมไม่ได้บอกว่าเขายกหรือไม่ยก ผมก็บอกว่าถ้าพรรคเกิดพรรคเพื่อไทยเขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
ค่ะ
ส้มจะวางตัวยังไง MOA มันจะถูกเขาเลือกออกใช่ไหม มันจบเลยนะ ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าเขายื่น
ยื่นใบก็ว่ายื่น
เมื่อวานนี้ถามบอกยังไม่ยื่น ก็เขายังไม่แถลงนโยบายจะยื่นได้ไง
ค่ะ
ถูกไหม
แต่ยื่นแน่
แล้วเขามีเสียงมากพอที่จะยื่นเพราะเขาพรรคใหญ่
ค่ะ
เสียงเขา1 ใน 5สบายๆ กับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไง
คุณผู้ชมบอกว่าอย่าไปคิดแบบนักการเมืองรุ่นเก่า
ต้องคิดแบบรุ่นใหม่ยังไงเหรอ
<laughs> ต้องถามคุณผู้ชม
ฮะ สักแป๊บหนึ่งนะ จะวางตัวยังไงคืออะไรก็คือ เขาอภิปรายกันเสร็จ ถ้าเกิดไม่ไว้วางใจ ก็เท่ากับล้ม MOU ด้วยตัวเอง
MOA
MOA ถ้าเกิด ไว้วางใจ
ก็กลายเป็นมันจะติดตัวไป
ก็ขนาดแค่โหวตเนี่ยไปฟังอีกทีไหมอยุธยาเอาฉบับเต็มเลย ขนาดแค่โหวตนะน้อง ขนาดแค่โหวตให้แล้วก็บอกเหตุผลโคตรจะชัดเลย ให้ไปยุบสภาและเปิดทางแก้รัฐธรรมนูญถูกไหม
ค่ะ
ไม่ได้เลือกคุณอนุทินเพราะเป็นนายกที่ดี ไม่ได้เลือกเพราะเป็นนายกที่เหมาะสม ไม่ได้เลือกเพราะความเชื่อมั่นแต่เลือกให้ไปเปิดทางแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภาใน4 เดือน ขนาดพูดโคตรจะชัดเลย อ้าว อะไร ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มี พี่ยุทธบ้งหลายรอบและรอบนี้ คือ จริงๆน้อง วันก่อนนะ ไอ้วันที่ผมพูดเรื่องกฎหมาย อากาศสะอาด น้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
พี่พูด2ประเด็น ประเด็นที่1คือ งานนี้พรรคเพื่อไทยเพียงพล้ำ เพราะเอาเรื่องเกี่ยวกับอากาศ คุณเอาชีวิตของคนมาเล่นการเมือง ข้อนี้เนี่ยมันจบ ถูกไหมพูดไหม
ค่ะ พูด
เพียงพล้ำทางการเมือง
ค่ะ
แต่มองอีกมุมหนึ่ง พรรคส้มพรรคประชาชน ถ้าเล่นแบบนี้ก็เสียหาย
ค่ะ
เพราะคุณเป็นคนพูดเองว่าหน้าที่รัฐบาลคือผู้รักษาองค์ประชุม
ค่ะ
คุณไปเรียกร้องอะไรกับฝ่ายค้าน ไม่ว่าฝ่ายค้านจะอะไรก็ตามทีเนี่ย อันนี้ในแง่การเมืองมันสองมุมไง ถูกไหม พรรคภูมิใจไทยอยู่ในนั้นก็ไม่โหวต จนถึงวันนี้คุณรู้แล้วว่าพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วไม่โหวต คุณยังไม่ตำหนิเขาเลยอ่ะ
ทั้งที่เขาเป็นรัฐบาล
ถูกไหม
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยมาเป็นส่วนใหญ่ต้อง 80% ขาดไปแค่ 20% คิดเป็นจำนวนคนแค่10กว่าคนหรือไม่ถึงด้วย พรรคเพื่อไทย100กว่าคนมา27มีสิทธิ์อะไรมาด่า มันไม่มีปัญหาหรอกถ้า มองแบบคุณอยู่ข้างไหน แต่ถ้ามองแบบเอาตรงไปตรงมาก็คือหนึ่ง พรรคประชาชนบอกเองว่ารัฐบาลมีหน้าที่รักษาองค์ประชุม ผู้ต้องรับผิดชอบคือรัฐบาล ถูกไหม มันจะขาด2คนก็คือขาด2คน แล้วอยู่ด้วยไม่โหวตด้วย อยู่ด้วยไม่โหวตจนถึงวันนี้ยังไม่ตำหนิเลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พูดสองมุมถูกไหม
ค่ะ
มุมหนึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงสำหรับคนทั่วไป พรรคเพื่อไทยเสีย เพียงพล้ำ
เพราะมันนี่เป็นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวกับประชาชน
คุณเอาเรื่องอย่างนี้มาอ้างอะไรก็ไม่แล้วแต่กฎหมายที่มันเกี่ยวกับประโยชน์ของประชาชน
ค่ะ
ชีวิตคน
ค่ะ
เสีย น้องเชื่อไหม เอาไปตัดกันคนละสองมุมเลย หมายถึง เอาฝั่งส้มก็ไปตัดแบบหนึ่ง
อืม
โอ้ยนี่เห็นไหม บอกเลยสรยุทธยังบอกเลยเนี่ยเสียหาย
อืม
อีกฝั่งหนึ่งเอาไปตัดแบบนี่เห็นไหมขนาดอุ้มส้มมาขนาดนี้ยังทนไม่ไหวเลย มันแบกมากเกินไปแล้วนะ บ้องตรงไหน เอาฉันเป็นเครื่องมือทั้งสองข้างเลย ฮะ เดียขัตติยาก็อยู่ไม่ลงชื่อ ก็ใช่ไงแต่ก็เป็นฝ่ายค้านไง
อืม
แต่มันก็จะมาจบอย่างที่บอกนะว่าพรรคเพื่อไทยเสียนะ
ค่ะ
แต่ถ้าแง่เขากำลังถามพรรคประชาชนว่าพรรคประชาชน คุณจะบอกว่า ภูมิใจไทยเขาอยู่เขาไม่ขานชื่อคุณกรวีหรือคนอื่นๆพรรคประชาชนจะบอกก็เพื่อไทยก็อยู่แล้วไม่ขานชื่อ คุณพูดได้ไหม
คุณ
แล้วทำไมคุณไม่ตำหนิทางฝั่งรัฐบาลที่เขาต้องรับผิดชอบองค์ประชุมตามคำพูดของคุณ ไม่ตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียวไง
อืม
เดี๋ยวโปรดติดตามดูวันนี้ภาค2แถลงนโยบาย นี่แหละเป็นความ ภาคภูมิใจของผมที่สามารถจะเสี่ยมเอาไม่ใช่ หมายถึง คือท่านผู้ชมจะดูมากเลยหลายรายการเนี่ย ทางหนึ่งก็ไปทางหนึ่งเลย
อืม
อีกหลายรายการก็ไปอีกทางหนึ่งเลยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าจะตรวจสอบ แบบที่มีทั้งสองทางดูที่นี่ ไม่ได้คุย แบบที่มีทั้งสองทางคือดูเป็นเรื่อง คือภาพรวมย้ำอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
ภาพรวมเรื่องอากาศสะอาดที่องค์ประชุมไม่ครบ พรรคเพื่อไทยเสีย แต่ถ้าถามในแง่ที่เกมการเมือง มองที่คนแบบเข้าใจการเมืองเขาก็มองว่า มันแปลก ถูกไหม น้องก็ไม่แปลกเหรอ
คือค่ะก็แปลกแต่พรรคประชาชนเขาก็พยายามอธิบายความแปลกนี้ว่าก็เป็นเพราะว่ามันเป็นร่างที่ทางเพื่อไทยผลักดันดังนั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบกฎหมายของคุณอันนี้ในมุมอธิบายว่าทำไมแปลกที่ไม่ไปว่าภูมิใจไทยทำไมว่าเพื่อไทยใช่ไหมคะ
พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เสนอเหรอ
เสนอ
ฮะ แล้วหลักการใหญ่ที่ตัวเองทำเอาไว้ก็คือ พรรครัฐบาลต้องรับผิดชอบองค์ประชุมถูกไหม
อ่ะค่ะ ค่ะ
ตอนที่พรรคเพื่อไทยเขาโดน ไร้ตัวตนของพรรคประชาชนเนี่ย คุณวิสุทธิ์ก็พูดถูกอยู่มุมหนึ่ง ถึงแม้จะพูดไม่ค่อยถูกก็คือให้ไปตั้ง 40-50 คนแล้วอย่างเงี้ยเพราะเป็นกฎหมายอากาศสะอาดคุณจะมาคิดถึงอย่างนี้ได้ยังไง แต่อย่างมุมหนึ่งก็คือ เขาก็ไม่เคยไปด่าฝ่ายค้านนะ
อ่ะคุณวิสุทธ์ก็บอกไม่เคยว่าตำหนิกันเองในกลุ่มของทางเพื่อไทยว่าทำไมองค์ไม่มาประชุม บอกไปแล้วว่าป่วยก็ห้ามลาห้ามหยุด
อ่ะพร้อมหรือยังจะให้ดู คือ น้องนึกดูนะ พี่เนี่ยจัดรายการอยู่วันเสาร์ข่าวเข้ามากันทันหัน รีบอ่านรีบดูกันเพราะมันยาวด้วยคุณอนุทินโอ้โห พูดยาวไปหาเสียงเลยพูดอย่างนั้นเลยนะ
อยุธยาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
พอได้ฟังอย่างอุ้ย
ค่ะ ใช่มันสะดุด
คือต้องร้องอุ้ยไม่ใช่อุ้ยนะอุ้ย
<laughs> ค่ะ
ใครเป็นพรรคประชาชนหรือผู้สนับสนุน ไม่รู้สึกเหรอ
รู้สึกถึงมีคนตะโกนขึ้นไปไงคะ
ไม่ใช่ มันตะโกนแล้วก็ยิ่งหนักขึ้นไง
ใช่พอตะโกนปุ๊บเข้าใจว่าพอคุณอนุทินได้ยินปุ๊บคุณอนุทินก็เลยพูดประโยคนั้นออกมาเข้าไปใหญ่เลย
แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยคุณอนุทินก็ชี้แจงใช่ไหมว่าเป็นกิมมิคบนเวทีหาเสียงบนเวทีไม่หาเสียง
<laughs> มันต้องมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆคุณอนุทินบอก
พร้อมไหม เฮ้ยตั้งแต่ตะกี้แล้วนะ
มันมีอันที่เราตัดไว้นี่คะ
ฮะ
อ๋อหาตัวเต็มให้
เป็นสสชื่อเต้อ่ะขึ้นมานะครับอยู่พรรค ประชาชนนะครับ คนรุ่นใหม่ นะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลถึงแม้เราจะคนละพรรคกัน แต่สสเต้เขาโหวตให้อนุทินเป็นนายกครับนะครับเพราะฉะนั้น ผม ไม่มี ข้อสงสัยหรือข้อคิดว่า เขาเป็นพรรคการเมืองคนละพรรคกับเราสสเต้ นะครับเป็นสส ที่พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เลือกเข้ามานะครับ ท่านได้ขานชื่อผม ในสภาให้ผมเป็นนายกก็เท่ากับว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคน ให้ฉันทานุมัติ ให้ผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี เอาสสอยุธยาทำไมไม่ขึ้นมาเดี๋ยวก็สอบตกหมดหรอก นะ เรามีเวลาทำงานตรงนี้ไม่นานวางแผนให้ดีครับวางแผนให้ดีแล้วมาบอกให้พี่น้องไว้ใจเที่ยวหน้าพี่น้องก็เลือกผมกลับมาแล้วก็ทำงานต่อไปไงครับไม่ต้องจบต้องสิ้นนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับเราต้องมาทำงานครับถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเลือกครับ ทำงานไม่ได้อย่าลิมาเป็นผู้แทน ทำงานไม่ได้อย่าลิมาเป็นรัฐมนตรีครับนะครับ มีใครสสเต้คนหนุ่มรุ่นใหม่พี่น้องสนับสนุนนะครับ คนไหนทำงานให้พี่น้องมากกว่าเลือกคนนั้น นะครับ ดีแล้วเลือกเต้แล้วก็ให้เต้มาเลือกหนูนะ
อืม
คุณอนุทินก็ถามผมมาก็ไม่ได้คิดการเมืองหรอก มันเป็นจังหวะ ถึงขนาดวางแผนว่านี่จะฉวยโอกาสทางการเมืองไหมมันก็ไม่มันฉับพลันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วในทางการเมืองเนี่ยก็คือไวอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
น้องคิดว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย การตอบโต้ของพรรคประชาชนถ้าเป็นเทียบกับเรื่องนี้ถือว่าใหญ่ไหมคนฟัง
ใหญ่สำหรับผู้สนับสนุนพรรคประชาชนรู้สึกมาก ค่ะ
ภาษาชาวบ้านมีคนแสดงความเห็นเหมือนตบอ่ะ ไม่เป็นไรนายกแถลงก็อ่านนั่นแหละ ไม่เป็นไรขึ้นข้างจอไป นายกอ่านคำแถลงนโยบายท่านผู้ชมเคยได้ฟังไปแล้ว ไม่เป็นไร
แต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะดูลีลาการอ่านของท่านนั่นแหละ
น้องอยากจะดูใช่ไหมเริ่มหลงเสน่ห์นายกนะ
ในระบอบประชาธิปไตย
ฮะ
อันมีพระมหากษัตริย์
เดี๋ยวก่อนจะฟัง ดูการตอบโต้เนี่ยเบาไหม
ก็จะมีเฉพาะตัวคุณเต้เองอะใช่ไหมคะที่อัดคลิปออกมาบอกว่าเลือกเต้
อย่าเรียกว่าตอบโต้อันนั้นคือเรียกชี้แจง
เลือกเต้ได้พรรคประชาชนนะย้ำเลือกเต้ได้พรรคประชาชนแน่นอน
ขนาดหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งยังบอกเลย ไม่ควรไม่อยากเห็นการใช้เวทีน้ำท่วมมาใช้เป็นเวทีการเมือง
ไม่เหมาะ
แล้วการที่ไปพูดว่าเลือกเต้มาเลือกหนูอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นัก
ค่ะ
เป็นการตอบโต้แบบปุยนุ่นเลย ฮะ คุณอนุทินบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกันนี่
ยังคุยกันกับหัวหน้าพรรคได้